สวัสดีค่ะ Yadaพาเล่นพาเที่ยววันนี้นะคะ พี่ดาก็จะมาที่บ้านสวนซาลอนค่ะ ไปดูกันเลยว่าเขาทำอะไรบ้างนะคะเห็นเขาบอกว่าตัดสวยมากเลยด้วย ไปดูกันด้วยนะคะ นี่นะคะตามป้ายเลยนะคะ ก็จะมีตัดผมเด็กตัดผมผู้ใหญ่สระไดร์ โกกผมงอกนะคะทำสีผมอบไอน้ำทำเล็บทำเล็บเจลแล้วก็ยืดผมถาวรค่ะ ไปดูข้างในกันค่ะ อากาศร้อนมากเลย โอ้ อันนี้คือสวนรอบเลย ดอกเข็ม
เราจะเห็นแต่ร้านเสริมสวยในเมืองนะ ที่นี่คือ
และเสริมสวยข้างนอก
ตำบลขนาบนาค
มันเป็นเข็ม
ทำทุกอย่างทำมีสระซอยใดทำสียืดทำทุกอย่างนะคะ
นี่
นี่มีศาลานั่งพักรอคิว
เขาบอกว่าเป็นดอกเข็มมันมีเข็มอยู่ในดอกจริงๆด้วย
จริงไหม นี่มีเจ้าของบ้านนอนอยู่ด้วย
ไม่กลัว มันไม่ต้องกลัวหรอก น่ารักจะตาย
สบายมาก
ศาลานะคะ ก็ ไม่รู้คนไก่ด้วยใครไม่รู้เอาไหม เอาไหม โอเคนะคะถ้าใครอยากมานะคะปักหมุดมาที่ ตำบลขนามนางได้นะคะ
บ้านสวนซาลอน
บ้านสวนซาลอนตำบลขนามนาง
เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูข้างในร้าน
เด็กเยอะมาก เจ้าของบ้านยังนอนอยู่นะจ๊ะจะไปพาชมในร้านนะคะ ตรงนี้เป็นโซนสระผมทำสี
แม่หุ่น
หวีผมให้
นี่ลองเป็นช่าง นี่ก็จะมีมุมสะซอยทำสี มีบรรยากาศน่ารักมาก
เชิญได้ค่ะชื่ออะไรคะชื่อน้องพลอยชื่อน้องพลอย
วันนี้มาทำผมไหนลองซิพี่จะทำผม
หนูก็ทำไม่เก่งนะคะ
ก็มีอุปกรณ์ครบครันนะคะ วันนี้เจ้าของร้านบอกว่าแบบมากระทันหันยังไม่แต่งหน้าสวย ขอให้พี่ดาเป็น
บาร์เบอร์
บาร์เบอร์จำเป็นเหรอคะ <laughs> นี่ ต้นอะไรบ้าง โอ้ยสตรอเบอรี่ ทุกคนมีลูกด้วยค่ะ น่ารัก ต้นสตรอเบอรี่ที่ภาคใต้นะคะ นี่ศาลาชมสวน เป็นศาลาดอกกาละเวกนะคะ นี่มีบ้านรังนกด้วยค่ะ บ้านรังนก นกอยู่ข้างในเลยค่ะ เพิ่งบินออกไปเมื่อกี้ ธรรมชาติสุด ใครอยากได้บรรยากาศที่แบบทำผมไปแล้วอยู่ท่ามกลางสวนธรรมชาติแบบ วิถีชาวบ้านอย่างนี้ค่ะ เชิญเลยค่ะ ราคาน่ารักบริการดีนะคะ
ใครอยากทำผมสวยๆ ก็มาทำได้ที่บ้านสวนซาลอนนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแล้วกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ บ๊ายบาย